สวัสดีครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซียนกัปตันคนชอบวัดดวงนะครับนี่ก็เป็นช่อง YouTube ของผมเองนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นเทคนิคการอ่านเค้าไพ่แบบ3เกลอนะครับผมโอเควันนี้ผมจะเล่นอยู่ที่เว็บ 123bet.co นะครับหรือว่า 123bet.company นะครับวันนี้มาด้วยเงินทุน 8,000 บาทนะครับผม
ว้าว
โอเคก็จะมี casino ทั้งหมดนะครับ5ค่ายด้วยกันนะครับค่ายใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็สล็อต3ค่ายนะครับนี้ก็ค่ายใหญ่เหมือนกันนะครับผมโจ๊กเกอร์ PG แล้วก็ pragmatic นะครับส่วน casino นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการอ่านเค้าไพ่3เกลอก็จะเป็น casino ของค่าย pragmatic นะครับผมวันนี้ โอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางติดต่อผมแล้วกันนะครับผมวันนี้เป็น Facebook ส่วนตัวของผมเองนะครับธีรภพวิริยะดวงศิรินะครับผมสามารถทักเข้ามาหาผมได้นะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาต เลือกห้องสักครู่แล้วกันนะ ห้องไหนดี มาห้องบาคาร่าบีแล้วกันนะครับห้องนี้เขาไพ่กำลังสวยนะครับเขาไพ่3เกลอนะครับผม ให้สังเกตตรงนี้นะครับผมสังเกตตรงนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับให้ดูเขาไพ่3เกลอตรงนี้นะตรงที่ผมวงไว้นะครับเนี่ยวงไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ให้ดูตรงที่สีแดงวงไว้นะครับผมเดี๋ยวรอดูตานี้นะครับว่าเทคนิค3เกลอจะให้เราแทงไปฝั่งไหนนะครับผม นี่ครับตานี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าให้ดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้แล้วก็ดูตรงนี้ครับตอนนี้แดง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 น้ำเงินนะครับแทงไปสีแดงนะตอนนี้ยังผิดไปนะครับผมจะเลือกแทงที่สีมากแล้วกันนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้ครับแดงแดงแดงนะครับสีแดงมากกว่าแล้วนะครับเปิดหัวตาแรกไป500 บาทครับสีแดงครับ เทคนิคการอ่านเค้าไพ่3เกลอนี่เป็นเทคนิคเบสิกขั้นพื้นฐานนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่เข้าใจนะครับก็สามารถทัก Facebook มาหาผมได้นะครับ ธีรภพวิริยะดมศรีนะครับหรือว่าแอดไลน์ที่ @FM999 นะครับผมเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในกลุ่มได้นะครับผม โอเค โอ้โหตอนนี้ได้กำไรมานะครับ475 บาทนะครับผมไปกันต่อครับแดงแดงแดงแบบนี้ทบแดงสิครับแบบนี้ไปสีแดง 1,000 บาทครับ ผมจะเล่นเอากำไรไม่เยอะนะครับผม นี่ก็เป็น Facebook ส่วนตัวของผมเองนะครับธีรภพวิริยะดมศรีนะครับผมวันนี้ มาลุ้นไพ่กันครับ โอ้โห1แต้มป๊อกมา โอเค3แต้มมีแต้มไม่ยืนละผีเข้าไป สวยเอ็ดเข้าก็ได้โอเคโอ้โห ไพ่เยอะแยะแม่งจั่ว8เข้านะครับโอเคไปกันต่อแล้วกันห้องนี้จะเป็นปิงปองยาวแล้วนะ ตอนนี้ครับ แดงแดงแดงแบบนี้ถ้าเป็นปิงปองยาวนะครับขอทบไปเลย 2,000 ครับไม้นี้ ขอทบไปเลยนะครับ มาสวยๆมา น้ำเงินต่ำๆไป สวยป๊อกมาเลยที่แก่รุ่นเยอะ โอ้โหไม่ต่างกันนะครับมันยังมีแต้มนะครับผม2แต้ม3แต้มเข้ามา โอเค4แต้มนะครับผมโอเคไม้นี้ได้ไม้ทบพอดีนะครับโอ้โหนี่ครับเทคนิคการเดินเงินของผมนะครับเป็นการเดินเงินและดูเขาไพ่3เกลอเป็นหลักนะครับผมตานี้แดงแดงแดงไปได้แล้วกันตานี้ 1,000 ครับ เดินเงินแบบนี้คือมีโอกาสได้กำไรสูงมากๆนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงของเราด้วยนะครับถ้าดูจากเขาไพ่ควบคู่แล้วตานี้ผมว่า มาจากอาร์คบีนะครับผมว่าน่าจะตัดครับไม่น่าเป็นมังกรยาวนะครับน่าจะตัดแดงนะ โอ้โหน้ำเงิน7แต้มต้องป๊อกเท่านั้นครับ โอ้โห3 5ต้องเข้าแล้ว5เข้ามาโอ้โหโดนเลย โดนไปครับตานี้โอเคไม่เป็นไรก็ยังได้กำไรอยู่375นะครับไม้นี้ครับมังกรยาวนะครับแดงแดงแดงแบบนี้ขอทบแดงแล้วกัน ไปทบแดงตานี้ 3,000 บาทครับ อ้าว dealer ไปไหนล่ะ อ้าวคิดอยากลุกมึงก็ลุก อ้าวอะไรวะเนี่ย โอ้โหตกใจหมด นึกว่าเป็นอะไรเอ้าแล้วผมลงเงินได้ไงวะเนี่ย โอ้โหพอจะเปลี่ยน dealer มาเปลี่ยนเอาดื้อๆนะครับผม โอ้โห มาไปกันต่อครับ ลุ้นนับได้แต่ลุ้นนะครับผม แม่งเสือกเปลี่ยน dealer กระทันหันคิดอยากลุกมึงก็ลุกนะครับ โอ้โห ค่าย Pragmatic นะครับที่ผมกำลังเล่นอยู่ขณะนี้นะครับภาพสวยนะครับระบบเสถียรนะครับผมตามๆไป5แต้มป๊อกมา โอเค7แต้มครับ มึงจะจั่วดีนะ สวยงามครับผม ตานี้ได้กำไรมาที่ 3,000 แล้วนะครับผมตานี้ครับโอเคตานี้มังกรยาวอีกโอ้โหไม้นี้ตัดแดงไหมอ่ะขอไปแดงเบาๆแล้วกันไม้นี้500นะครับดูซิว่าจะตัดไหมนะครับผมเลือกอ่านเข้าไพ่แบบ3เกลอเอานะครับที่กำลังเล่นอยู่ขณะนี้นะครับผม มาสวยๆมาสีน้ำเงินต่ำๆไปสีแดงสวยๆมา ฮึบ โห2แต้มครับ สีแดงตัดมาโอเคมีแต้มให้ยืนครับโอ้โหทบเงินเพิ่มได้ไหมเนี่ย โอ้โห แม่งยังจั่วได้อีก2แต้มมึงจั่วโหเข้าโอ้โหไม่น่ายุมันเลยมังกรยาวนะครับแบบนี้ถ้ามังกรยาวแบบนี้อีกแดงแดงแดงอีกนะครับขอทบไปสีแดงเลยตานี้นะครับ 3,000 4,000 แล้วกันอ่ะตานี้นะครับ ขอไป 4,000 เลยแล้วกันตานี้ถ้ามันเป็นมังกรยาวนะครับว่ายังไงผมก็ได้กำไรมาเล่นอยู่แล้วนะครับ ผมจะเล่นเอากำไรไม่เยอะนะครับ 10% ถึง 20% ของเงินทุนนะครับ สวยป๊อกมา ป๊อกมาโอ้โห2แต้ม ชิบหายแล้วครับ โอเค8จะเข้าก็พอครับโอเคครับผม1แต้มนะครับเรียบร้อยครับโอ้โหมาได้ทุน 8,000 นะครับตอนนี้บวกมาที่ 6,000 เกือบ 7,000 นะครับผมโอเคขออนุญาตไปถอนเงินก่อนแล้วกันนะครับ ถอนเงินแล้วกันครับแบบนี้ครับได้กำไรแล้วควรถอนนะครับไม่ควรเล่นยาวนะครับผมไปถอนเงินกันครับ กด refresh เลยโอเคครับผมถ้าเพื่อนคนไหนนะครับสนใจเทคนิคการอ่านเค้าไพ่3เกลอแบบนี้นะครับทัก Facebook มาหาผมได้นะครับธีรภพวิริยะดมศิรินะครับผมหรือว่าแอดไลน์ไปที่ @FM999 นะครับหรือว่า ทักมาหาผมดีกว่านะครับง่ายที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะสอนอ่านเค้าไพ่แบบ3เกลอนะครับก็จะมีกลุ่ม Telegram นะครับเป็นกลุ่ม Silent Community นะครับ ให้เพื่อนๆก็ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในกลุ่มนั้นด้วยนะครับผมโอเค ขออนุญาตถอนเงินครับ ดำเนินการต่อครับนี่เป็นการถอนรอบที่2ของวันนะครับรอบแรกไปปั่นสล็อตมาแตกนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมจนจบนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมจะมาแนะนำเป็นเทคนิคไหนก็โปรดติดตามช่อง YouTube ของผมไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ